สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ก็มีเมนูเด็ดๆมาฝากนะครับได้หอยมาครับแต่ว่าบ่รู้ทันได้แน่ใจว่าเป็นหอยอิหยังเนาะครับอือน้ำจิ้มตำเองนะครับนี่ใส่ มะนาว น้ำปลา น้ำตาลนะครับชูรสขาดบ่ได้เนาะนี่น้ำจิ้มแซ่บๆเลยพี่น้อง นี่ นี่ครับ บ่แน่ใจว่าหอยหยังเนาะครับนี่ถ้าไผอัน อันรู้ก็นี่ครับบ่รู้ว่าหอยอิหยังเพิ่นซื้อมาเนาะครับเนาะพอดีเมียมันซื้อมานี่ ก็ลอง จิ้มกับน้ำจิ้ม เองนะครับบ่รู้ว่าแซ่บส่ำใดเนาะได้สิลองเบิ่งน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับพี่น้อง นี่ครั้งแรกครั้งแรกครับมื้อนี้หอยหยังบ่นี่ อ่าเห็นหมู่เพิ่นกินหอยเดือเนาะครับแต่ว่าผมบ่จะเป็นหอยอิหยังก็บ่รู้ตัวนี้ <laughs> เพิ่นว่าหอยทะเลนะครับเดี๋ยวสิลองเบิ่งครั้งแรกนะครับมาๆครับมาลองเบิ่งครับ มาครับมาครับ นี่ครับหอยหยังบ่นี่ครับลองเบิ่งโอ้ยแต่ว่าแบบแข็งเลยนะครับนี่ แซ่บๆเบิ่งก่อนนะ มื้อนี้ก็ ตำแจ่วสิพี่น้องบุ้ยนี่ อุ้ยแจ่วนี่ตำเองเลยแซ่บเลยนี่ อืม อืม อืมแซ่บ กินเลยพี่น้อง อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อืม อืม โอ้แซ่บพี่น้องครั้งแรกในชีวิตเลยเด้อ หอยทะเลมันจะหอยหยังเนาะพี่น้องอืม น้ำจิ้มมันหวานส้มๆเค็มๆสามรสครับ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บๆเลย โอ้มื้อนี้กินหอยมื้อนี้ อืม อืม มามามาใช่ล่ะ หาก่อนตัวไหนมัน โอ้โห <laughs> ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้โหพี่น้องเอ้ยอืม สดๆเลยสดๆเลยบ่เว้ย นี่แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ทุกเทื่อกินแต่หอยแครงเนาะหอยแครงหอยแมงภู่ครับมื้อนี้หอยทะเลมาจักหอยหยังบ่ก็บ่ฮู้คือกันนี่ครับพี่น้องรู้จักบ่น้อหอยหยังน้อ แต่อันน้อยๆเคยเห็นเป็นแนวนี้ล่ะ อันแบบว่าอัน เป็นยาสมุนไพรเนาะยาเย็นเอามาฝนแก้ไข้นี่ล่ะหอยแนวนี้ก็มีนะครับนี่มามามาพี่น้อง อื้อหือ อืม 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 อืมอืม โอ้หอยใหญ่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย แต่ปกติแล้ว แก้คาวมันต้องเหล้าขาวเนาะครับเนาะ <laughs> แต่ว่าผมบ่ได้กินเนาะกินบ่เป็นเคยกินแต่น้อยอยู่แต่ว่าบ่แม่นแต่น้อยหรอกแต่เป็นบ่าวแต่ตอนนั้นกินบ่เป็นก็เลยเซานะครับ มามาอื้อหือ อืม เอาเออหยุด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  อืมน่ะ อืมเบิ่ง อืมเห็นแมวพี่น้อง อืมอืมอืม อืมอืม อืม สะใจขนาด แจ่วตำเองก็เอาตามใจชอบเลยเนาะอืมบู๊แซ่บๆอืมอืม บางอันมันก็ตีบ่ตี <laughs> ครับมื้อนี้ก็มีแนวมาฝากมาต้อนเนาะครับ หอยบ่รู้จะว่าหอยหยังนี่ครับ แต่ว่ากินได้นะครับ ลวกนานนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเปลือกหนานะครับ อันนี้ก็สิ จงไว้ให้ผู้ซื้อมาเนาะครับเนาะให้ลองชิมเบิ่งว่าแซ่บบ่นะครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามเพจโจบ้านโนนค้อนะครับมื้อนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่เอาไว้ให้คนซื้อเพิ่นลองชิมเบิ่งนะครับแซ่บๆครับ